สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ ห้า สำหรับแนวทางนะครับผมในรอบเฉพาะกิจมา หกห้า สำหรับในรอบพิเศษนะครับผมสายวิ่งสายรูด สองศูนย์ และก็รอบปกติ ห้าเก้า และก็ สองศูนย์ สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสอง เข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ สาม กับ สี่ สาม มี สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด และก็ สาม แปด สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด สำหรับตัวกันนะครับผม ห้าหนึ่ง สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้า สำหรับสามตัว ห้าสามสอง หนึ่งสามแปด สามสี่หนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ